มึงนะคะ
นี่มีคือกันล่ะนี่
พี่
เอ
โอ
อ้ มัวแต่อูอยู่นั่นล่ะ จัดการเอง
เงืดหลาย
เออมึงพี่น้อง
อู้หน่วยนี่แหม่ เบิ่งแหน่เม็ด ลีบลีบ เนาะ
เม็ดหน่อยเนื้อหลาย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับแม่บ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่น้องลาปาก นี่ครับ ได้ทุเรียนตัวนี้หมอนทองกันปะ
มันทอง
มาพี่น้องมามื้อนี้ลาปากกินหมอนทอง มา บ่ซ่าแล้วล่ะผมเอาเลยนะ ให้แกให้บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรนะ
ผลไม้ตามฤดูกาลบ่ตอนนี้มึงเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นมึงนะโอ้โห
นี่
โอ้
แกะไปแล้ว
แกได้วะ เอาพามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังสิบ่ซ่า นี่มา
ค่ะ
ว้าตัวนี้คือ โอ้นี่ โอ้ผมบ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง โอ้
อื
ให้แม่บ้านเพิ่นนำไปก่อน
ม
นี่ ลาปากกับพี่น้องเอ้ย ปีนี้เพิ่งได้กินนี่แหละ ปีนี้หรือ2 ปีล่ะปีที่แล้วได้กินบ่ ในคลิปมีบ่พี่น้อง
ไปตลาดนัดมา
มึงพี่น้อง
ค่ะ หน่วยหน่อยค่ะได้เนื้อหลาย
โอ้ยมึงบ่หน่อยเด้อหน่วยบักใหญ่มา
นี่ เฮ้ย หน่วยนี้หน่อยหน่อย
อื
มึงเนื้อ
ไปเอามึง
ฟาดมา
เอามึงเอามึงเลยมึง เอา รอกินอะไรหน่อย มันคือบ่หนุ่ม
ซอกซอก
นั่น ยากเนาะพี่น้องว่าโอ้ สอก สอกสอก ขนาดพามาแล้วนี่
อันนี้ให้กิน
เออมาเนี่ยโอ้ <laughs> โอ้บ่ได้กินดอกคือแกเนี่ย โอ้พูดหน่อย
ชัว เอา เอา กิน ถ้าบ่แกะให้ได้สิบ่ได้กิน
แม่นอยู่พี่น้อง
อันนี้นะ โอ้
เออหวานดี แซ่บ
หน่อยๆแซ่บ
ได้เห็นปะมากินอีกมั้ง
อืม
เอา ตัด โอ้ยยากเลยเนาะแกะไหม มันคือแกะยากเลย มันนี่มั้ง บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ว่าปาดมาดีแล้วเนาะ ขออนุญาตพี่น้องเอาลงมาข้างล่างก่อนเด้อเดี๋ยวผมจะไปแกะใหม่ นี่ แกะได้แล้วพี่น้อง
เนื้องามบ่
นี่เด้อนี่เอา นี่มึง
อืม
บ่ฮือดอกกินเต็มปากอยู่นั่นน่ะเนาะพี่น้องยังมาฮือใส่อยู่
อยากกินเม็ดนี้
นี่
อันนี้ไม่นี่มันยังสอบเนี่ย
หมอ เอาเพิ่นอยากกินมินิแบงเพิ่นนำ
เออ นี่พอคุยกันเนี่ย บู เบิ่งเนี่ยค่ะ
นี่หวาน
อืม
ต้นนี้แซ่บเลย โอ้ลาบปากอีหลี
คือว่าลาปาก
บ่อธิบายดอกคิดเอง
อืม
เป็นบุญวาสนาปากพี่น้อง มันนี่มี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อทุเรียนมาให้กิน
ขอบคุณเด้อค่ะ งามงามคนมันซื้อ
ครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ลาปากอีหลี แต่แกยากนี่ติโอ้ยต้อง
เอาหน่อยหนึ่ง
นี่ ต้องจัดทุเรียนจัดทุเรียนบ่อยๆเนาะพี่น้อง นี่เอาให้แม่บ้านนี่ตัวนี้
โอ้ มา
อันนี้เอา
ปฏิเสธ
ผมก็จะเอาตัวนี้หรอกครับ นี่ล่ะ นี่
มึงนะคะ พี
นี่มีคือกันล่ะเนี่ย
่ โอ้
มัวแต่อูอยู่นั่นล่ะ จัดการเอง
เงืดหลาย
มึงพี่น้อง
อู้หน่วยนี่แหม่ เบิ่งแหน่เม็ด ลีบลีบ เนาะ
เม็ดหน่อยเนื้อหลาย พี่น้อง นี่นะพี่น้องเอ้ยคนอีสาน ภาคอีสานบ่ได้ปลูกทุเรียน แกะทุเรียนบ่เป็น แล้วผมต้องไปเที่ยวภาคตะวันออกบ่อยๆ
อีสานมีทุเรียนนี่ล่ะ
เห็นไหมตอนนี้อีสานกับทุเรียนหลายแล้วเนาะ
อีสานก็บ่ได้แพ้ไผ แค่บ้านเฮาบ่ได้ปลูกแค่นั้นเอง
ทุเรียนศรีสะเกษก็แซ่บเนาะเห็นบ่ ต้นทุเรียนมาแต่ไส
ระยองเนาะ รุ่นเม็ดนี่ว่ามันได้บ่
ไหว
ได้
โอ้พี่น้องมึง นี่เปลือกเป็นแบบนี้เนาะ เอาเพิ่นแต่ได้ว่า คนขายเพิ่น
เพิ่นบอกอยู่
เพิ่นเห็นแต่เพิ่นให้นะ
เพิ่นบอกอยู่
อันนี้เสียได้อพี่น้อง โอ้ยหน่วยแสบหมดล่ะอิหยังนี่ ลงข้างล่างนี่ <laughs> โอ้
ไหนมานี่มานี่มานี่
ไหน อันนี้บ่ ผมสิหาวิธีเฮ็ดให้ทุเรียนบ่มีหนามบ่พี่น้อง จับยากเลยฮะ ทุเรียนไร้หนามจังซี่เนาะ มันก็ เอ้า ตัวนี้อยู่เอ้าตัวนี้มัน เนื้ออยู่ไส
ผู้นี้
แกยังสิ
อันนี้กินแล้ว
กินแล้วก็บอก พี่น้อง ตัวนี้บ่สุกจะกินครับ แม่บ้านบ่ต้องกินแล้วเนาะ บ่สุก
เดี๋ยวมึงก่อน
มันบ่สุกแม่
มึงก่อน
เดี๋ยวจะกินคนเดียว
ไปกินซะ
เอา
กินซะ
เอาเดี๋ยว
อยากกินเม็ดนี้ กินพูนี่ มึง อันนี้มันนิ่มนะ
กำลังกรอบนั่นแหละที่แม่บ้านมัก
อ่ะ
อ่ะ เราแก้ให้แต่กันมากู้นี่
ลม
เอาไม้มานี่มั้งท่าน เสียงลมเสียงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
โอ้
เอาละเอาละ
เสียงหมาพร้อม อีดำนี่นั่นน่ะเห็นอีดำกับเฮากันเองเอานี่ เอาเพิ่นอยากได้ผู้นี้เอา อันนี้ เอาผู้นี้ก็ได้ เอาตัวว่านิ่มนะ
อืมนิ่ม กินซะ
เบอร์ยังนะ
อ่ะ ยกให้ เสียสละ
ผมชอบนิ่ม
ปกติบ่เคยเสียสละเลย อ่ะ เอากิน
น้องก็ไปกิน
กินซะ มันนิ่ม แซ่บคือเก่า สู้ๆ อืม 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 หน่วยนี้เพิ่นบ่ทันสุกดี
อืม อืม
นั่งเป็นกำลังใจให้ อืม อ่ะ เม็ดหนึ่ง
อิ่มบ่
อิ่ม
โอ้ดีมาก <laughs> เพิ่นอิ่มแล้วดีมาก
นี่มันบ่มไปอีก
ดอยมันสุก ตัวนี้ยังอ่อนอยู่พี่น้อง
แข็ง
ตัวนี้มันบ่ทันสุก
เอาละ
เสียงลมบ่พี่น้อง จะมีเสียงลมรบกวนอยู่นะครับ เอาไปน้อง
ลมอีหลี
เดี๋ยวนี้มันสุกปะไหน แล้วก็ เพื่อแม่บ้านมันอยากกินตอนแรงอีกเนาะ กันผมกินเมื่อเดี๋ยวเพิ่นตอนนี้เพิ่นอิ่มนะ มันสิกลายเป็นว่าเพิ่นสิเสียดายเพิ่นบ่ได้กินหลายนะเอาจงไว้เพิ่น ครับ มื้อนี้จัดเป็นทุเรียนนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ซื้อทุเรียนมากินนะครับผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นก็คือ <laughs> แม่บ้านเองครับ <laughs> มื้อนี้อิแอบแซบบ่ต้องลงทุน <laughs> เพิ่นซื้อมานะครับ
ใครบอก หารหาร
เพิ่นซื้อมาเพิ่นสิกินผู้เดียวเพิ่น
หารจ้า
ผมก็เลยเอามากินกับพี่น้องนี่แหละ
หารสอง
<laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไปแล้วเนาะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เผื่อเป็นกำลังใจเลยครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ